โอ้ยกัดเต็มเลยยอดกุดหมดละ Namrin สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นางพามาดูแปลงข้าวที่โดนเพลี้ยกัดกินในตอนกลางคืนค่ะคุณผู้ชม เป็นเพลี้ยกระโดดตัวสีขาวๆตัวโตๆหน่อยนะคะ มีทั้งเพลี้ยแล้วก็หนอน แต่ที่หนักๆก็คือเพลี้ยค่ะ มันมากัดกินต้นข้าวในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยค่ะ พอเช้ามาเนี่ยใบนี้กุดไปเยอะเลยนะคะ แถวยอดแถวใบปลายใบก็จะกุดๆลงมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม บางต้นนี่ก็เหลือแต่ตอเลยนะคะ แปลงนี้นี่จะเป็นข้าวหอมมะลิ 105 ค่ะ ซึ่งหว่านในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ หลังจากเกี่ยวข้าวนาปลังออกก็เริ่มหว่าน มะลิ 105 ช้าหน่อยนะคะ ก็เข้าสู่ช่วงกลางของฤดูฝนแล้วค่ะ ปัญหาก็คือเพลี้ยมาลงเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าแปลงที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนี่คือโดนเพลี้ยทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เห็นเป็นต้นกุดๆขาวๆนะคะ ส่วนแปลงที่อยู่ทางด้านขวามือแปลงนี้ค่ะ จะเป็นข้าวกข61ค่ะ เป็นข้าวนาปลัง ข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสงค่ะ เอามาเพาะปลูกกันในช่วงของกลางฤดูฝนนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้น แล้วก็ทันต่อน้ำชลประทาน แล้วก็น้ำฝนที่ยังตกอยู่ในช่วงนี้นะคะ ต้นข้าวก็จะดูต้นแข็งแล้วก็ใบแข็งกว่าข้าวหอมมะลิ 105 หน่อย การทำลายของเพลี้ยแล้วก็หนอนก็เลยยังดูไม่ค่อยเยอะ มีแต่ไม่ค่อยเยอะนะคะสำหรับแปลงนี้ หอมมะลิ 105 นั้นต้นข้าวก็จะดูต้นยืดๆยาวๆ ใบก็จะเรียวยาวกว่า ลักษณะใบจะอ่อนกว่านะคะ เนี่ยค่ะ การทำลายของเพลี้ยก็จะมาลงที่แปลงนี้เยอะค่ะ เป็นแปลงที่อยู่ติดกันเลยค่ะ ปลูกแล้วก็หว่านวันเดียวกันเลยนะคะ แม่นางกับเพื่อนบ้านนี่ปลูกกันในวันเดียวกันเลยค่ะ ของเพื่อนบ้านนี่เป็นมะลิ 105 ค่ะ ทีนี้ก็ต้องมากำจัดพวกเพลี้ยแมลงเนี่ยค่ะ พวกหนอนเพลี้ยที่มากัดกินทำลายต้นข้าวนะคะ รอบนี้นี่เป็นหนักค่ะ กินกันไปเยอะพอสมควรนะคะ ก็เลยต้องใช้สารเคมีในการมากำจัด สำหรับแปลงนี้ค่ะ วันนี้ลุงเขาจะใช้สารไทอะมีท็อกแซมค่ะ เป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดพวกเพลี้ยหนอน ทั้งระยะที่วางไข่แล้วก็ตัวโตเต็มวัยทั้งตัวผีเสื้อกำจัดได้หมดเลยค่ะ ไทอะมีท็อกแซมค่ะ เยอะอย่างนี้ก็ต้องเอาโดรนมาบินแล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าโคลนข้างล่างนี่ก็เดินลำบากนะคะ ถ้าใช้คนสะพายถังพ่นค่ะ ต้องใช้โดรนค่ะ ที่นาของแม่นางก็จะฉีดไปด้วยกันเลยค่ะ แม่นางก็จะใช้ยาตัวเดียวกันนี่แหละค่ะ ไทอะมีท็อกแซม ชื่อสามัญนะคะ จะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ขอให้เป็นไทอะมีท็อกแซม แม่นางก็จะเอามาฉีดพ่นพร้อมกันเพื่อป้องกันก่อนที่จะโดนทำลายไปมากกว่านี้นะคะ ข้าวนาปลังนี่ยังไม่เห็นมารบกวนมากค่ะ จะไม่เหมือนกับมะลิ 105 แต่อยู่ติดกันก็ต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะ ข้าวอายุเพิ่งจะได้ 25 วันนะคะ ยังไม่เต็มเดือนนะคะ เป็นข้าวที่ต้นกำลังอ่อนกำลังดีเลยค่ะ พวกแมลงนี่ชอบมากเลยค่ะ เป็นระยะต้นข้าวที่อ่อนใบอ่อนแบบนี้นะคะ ส่วนมากถ้าระยะต้นข้าวได้20 กว่าวันขึ้นไปนะคะ ถ้านาแปลงใหญ่พื้นที่การระบาดเยอะก็ต้องใช้สารในการกำจัดพวกแม่นางกับเพื่อนบ้านก็จะเริ่มฉีดป้องกันแล้วก็กำจัดกันไว้เลย ก่อนที่ข้าวจะโตเป็นสาวเต็มวัยตั้งท้องมารนะคะ ก็เริ่มฉีดกันในช่วงนี้ละค่ะ หลังจากฉีดเสร็จก็ต้องปักป้ายเตือนไว้นะคะ เผื่อมีเพื่อนบ้านมาเก็บผักบุ้งที่อยู่คูนาแล้วก็มาตัดหญ้าไปให้วัวให้ควายกินนะคะ ก็ต้องปักป้ายเอาไว้เตือนระวังนะคะว่านาแปลงนี้นี่ฉีดพ่นสารเคมีค่ะ ก็เป็นบรรยากาศแปลงนาที่โดนเพลี้ยลงทำลายนะคะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ